นก
ดึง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 
ฮะมันหลอน
จะรอดจะรอดหรือไม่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  จะรอดหรือไม่ เอาไงผมคิดแล้วว่าจะรอดหรือไม่ รอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม
หมา
จะรอดไหม เอาแล้วจะรู้จะรอดไหมจะรอดไหม
โดน ว่าแต่ทำไมโดนทำไมไปตรงนู้นอ่ะทำไมไม่ไปอ่ะ ชี้ว่ะ ปุ๊บ
เกมมีเกมมีวงมีบั๊กอยู่จริงๆเนี่ย เฮ้ยมันไล่แล้วน่ะ อ้าว โอ้ย no เรียบร้อย โอเคทุกคนนะสรุปคือจุดจบก็คือเราตายมาเพราะเราตายหมด <laughs> ก็จบตรงนี้อนาถมาก
จริงๆมันเพราะตรง
อะไรเหรอ
ตายเพราะตรง
โอเคผมอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ผมนะใครอยากใครชอบใครใครใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพิ่มกำลังใจให้สร้างสรรค์ผลงานด้วยผมนะใครอยากดู part ต่อไปไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆสำหรับวันนี้ผมก็ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย good night.